ดาบพิฆาตอสูรกับผู้เล่นมาเพิ่มด้วยครับ
ดีมาก
อ่า
Happy new year คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
ผู้คุม ไปตามคนมาจับฉลาก
แล้วตุ๊กตาด้วยนะครับ
เอาตุ๊กตามาทั้งสองคนเลย
นี่ตุ๊กตาคนที่หนึ่งมาแล้ว ต่อไปคนที่สองนั่งอยู่ตรงนู้น
โอเคพร้อม
แต่ว่าผมเอา ดาบพิฆาตอสูรกับผู้เล่นมาเพิ่มด้วยครับ
ดีมาก
วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราจับฉลากปีใหม่กันนะคะ ในครอบครัวนะคะ แล้วก็มีศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นประธานนะคะ แล้วก็ผู้คุมไปตามผู้เล่นมาแล้วใช่ไหมผู้เล่นวันนี้มีดาบพิฆาตอสูรมาด้วยค่ะ มีเนสโกะนี่เซนอิสึกิยู อ่าแล้วก็มีตุ๊กตานะคะสองคนนะคะ ตามที่บอสสั่งไปให้ตามมาใช่ไหมคะ แล้วก็มีสองหนึ่งแปดนะคะ โอเค เราจะเริ่มจับเลยนะคะ ใครจะจับคนที่หนึ่งผู้คุมให้ใครจับ
นี่ครับ
อ๋อให้เซนอิสึจับ
ตามตาม
ได้เลย
ได้เลขอะไร
หมายเล
หมายเลขที่ออก
ข
ห้า
ห้ากับ
หมายเลขห้าคืออะไร
ห้าคืออะไร
ได้รับรางวัลแล้ว เอาไว้ห่มหน้าหนาว ต่อไปคนต่อไป คนไหนผู้คุม
ประธานบริษัท
ประธานบริษัทเลย ศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นคนจับค่ะ
หนึ่งปู่ประธานบริษัท
อ่า มาให้ปู่จับเร็ว
ประธานบริษัทจับ
ได้อะไรเอ่ย
เปิดไหม
อึ๊บ อะไรเอ่ย
โอ้
ปู่ได้โดเรมอน
ปู่
โดเร
ประธาน ประธานบริษัทได้โดเรมอนไปเลย
เอาจับปุ๊บ
โดเรมอนนะครับ ต้องไปนอนกอดตอนหนาว ต่อไปคนไหนผู้คุม
ตุ๊กตา
อ่ะตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาเป็นคนจับ
ตุ๊กตาคุณยาย
ให้คุณย่าจับ
กันยา
คุณยา แล้วได้อะไรโชว์ด้วย
ย่าได้อะไรต้นน้ำ กี่ยูกี่ยู
มีไหม
สี่
สี่คืออะไร
สี่คืออะไรเอ่ย สี่สี่สี่
อ้า
อ้า
ว
ว
น้องหอมจองไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปแลกกับญาติ
เนซึโกะจองไว้นานแล้ว
ให้ญาติก่อนนะคะ
อ่า คุณย่า คุณย่า คุณย่าได้ไปเลยของ
ได้ชุดอะไรเนี่ย
โอ้โห
ต่อไปตาแล้ว
ต่อไปใครผู้คุม
สองแปด
สองหนึ่งแปด อา บี อา บี
สองหนึ่งแปดปูเลง
เอาบีเอาบี
อ่า อา บี ได้อะไรเอ่ย
ได้อะไรอ่ะ
ได้ไหนได้ไรลุ้นลุ้น
สอ
สองโอ้โห
ง อ่าได้ผ้าห่ม
ได้ ผ้าห่ม มา ผ้าห่มผ้าห่ม
อ่าได้แล้วต่อไปใครเอ่ย
มา เหลือใครเหลือใคร
ตุ๊กตา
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 ตา
ตุ๊กตาตัวเล็ก
ตา
เอาเร็ว
ตาตาแล้วตื่นเต้นแล้ว
ชาเนี่ย
อาลิชา
จับฉลาก
ดิฉันจับแล้วค่ะต้องเปิดจับหยิบแล้วหยิ
ตานี่เองอาจับค่ะ
จับมาใบ
บแล้ว
อันเดียว
หนึ่ง
หนึ่งใบนะคะ
เอาใบเดียวใบเดียว
ใบเดียวค่ะใบเดียวค่ะ
อ่า
อ่า
เลขอะไร
เปิดเลย อยากได้อะไรคะ
เบอร์สี่
ตำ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 
อุ๊บสิบ สิบ
สิบ สิบคืออะไรเนี่ย
สิบคืออะไร
ได้อะไรเนี่ย
เอ๊นั่นสิบสอง สิบโอ
สิบโอ้โห
้
มา
เอาแบนไป
กินเล่น
ลิชาได้แบนไปเลย
เลยจะได้ตัวโต ชอบไหมคะ
อะไรอะคะ
อ่า
แม่ของคุณโต
ลิชาได้แบนไปแล้วลิชาก็จะฉลาดเลย
ดิฉันจับได้แบร์นะคะ
ต่อไปใครต่อ
ต่อไป
ต่อไป เนซึโกะ
เนสโกะเนสโกะ
เมซิโกเอาลุ้นจับเมซิโกจับ
เอ้ย
ได้อะไรคะ
เลขอะไรคะ
อะไรคะ
ได้อะไรคะ
ลุ้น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 
เนสโกะอยากได้ของที่อยากได้ไปแล้ว
เออเออเปิดสิอุ้ย
เลขหกเลขหก
หก โอ้โห
ได้คิดแคทสองอัน
เย้ คิดแคท
ได้คิดแคทไปเลยนี่ค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
คิดแคท
คิดแคทค่ะ
เอาไปหมดเลยผู้
เล่นค่ะ
โอ้ผมต่อไปใคร
คุม
ต่อไปผู้คุม
เอาไหมคะ
ชี้ตัวเอง
ผู้คุมชี้ตัวเอง
โอ้โห
ผู้คุมจะได้อะไรเนี่ย
เลข
เลขเขาบอกว่าไง
ลุ้นอีก
ลุ้นอีกทีนึง
เอาลุ้นอีกเหรอ
อ่ะลุ้นอีกทีลุ้นอีกที เลขอะไรเลขอะไรน้องลุ้นหมดแล้วเนี่ย อุ้ย หก ไม่ใช่ลูกเก้าเก้า
เก้า
อันนี้เก้าอันนี้เก้า นี่เก้า เก้า
ตายก็ครบ เออเหมาะกับผู้คุมเลย
อ่ะ
แปด
เลขแปด
แปดอยู่ไหน
เลขแปดคืออะไร
โอ้
โอ้
ลุงชายลม
ลุงได้ลง
พอดีเลย
นี่ลุงศักดิ์นะคะได้อะไรเอ่ย
ได้แล้ว เออ เฮ้ย
บอกว่าร้องเสียงอีกครั้ง <laughs> ร้องเสียงอีกครั้ง
เลยอย่างนั้น
จะได้
เลขเจ็ด
เลขเจ็ดอะไรลูก
นี่ออก
เจ็ดนี้แน่เลย
เลขเจ็ดได้ช็อกโกแลต สองชิ้นเลยลูกสอง
สอง
ชิ้นให้สองชิ้น
ชิ้น อ่าได้ช็อกโกแล
ต่อไป
ต
ใครเก่ามุก ใคร ปากกา
ปากกา
อ่าปากกาปากกา
ได้ไม่ได้
เบอร์หนึ่ง
หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
แล้วก็บน
เบอร์หนึ่งเป็นผ้าแพร
ห้า โอเค
อาแพ
อ่า ก็เหลือใครอีกหนึ่งคนหรือเปล่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วกียูไง
อ้าวเราอ่ะ
กียูยังไม่ได้จับเลย
ฮะ อากิโย สายกิโย
ยังไม่ได้จับเลย
กียู
อยู่ได้เลย
เอาของจับอย่าง
กียูได้อะไรครับ
กิโยได้เลย้
ไม่ได
ไหนกียู
จับใหม่ค่ะ
จับใหม่เหรอ เขาบอกว่าจับใหม่ค่ะ อันนี้
กลับมาอีกรอบ
กียูลุ้นไหมเนี่ย กียูได้สิบสองโอ้ยน่ารักหวานมาก
หวานแหวว
เอาไปเลยสิบสอง
เอาไปเล ย
ทำไมดู เอา
ชึบ สิบสาม
สิบสาม
ได้หมอน
ได้หมอนอ่าชิ้นสุดท้ายเป็นของนาที
ของอา
นาทีไม่มาวันนี้ให้นาทีไปเลย
อยู่เย็นเป็นสุขตลอดปีใหม่เลย
เอาให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะเออ
อ้าว
อืม
ตลอดปีใหม่
อันนี้เอาไว้
เอาขอให้คุณย่าและคุณปู่สุขภาพ
แข็งแรง
แข็งแรง อยู่เป็นมิ่งขวัญให้พวกลูกๆหลานๆทุกคนเนาะ
Happy New Year
Happy New Year
Happy New Year
กด Subscribe กดกระดิ่ง โอเคค่ะ บ๊ายบาย อันนี้เป็นคลิปเบื้องหลังนะคะ หลังจากใส่ชุดแล้วต้องไปสัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างคะตุ๊กตา
ตุ๊กตารู้สึกไงครับชุดนี้สวยไหมครับ
สวยค่ะ
สวย แล้วชุดนี้หล่อไหมครับ ประธานประธาน หล่อใช่ไหม